พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราช พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเชคฮาซินา นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลในโอกาสนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และพระบรมวงศานุวงศ์ของประเทศไทยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนชาวบังกลาเทศหลายครั้งกับพระราชทานโครงการความช่วยเหลือด้านต่างๆอาทิด้านเกษตรกรรมและสาธารณสุขเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวบังกลาเทศประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศมีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งระดับรัฐบาลและผู้นำรัฐบาลทั้งสองฝ่ายมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมีการแลกเปลี่ยนการเยือนของผู้นำในระดับสูงและมีการดำเนินงานในความร่วมมือที่สำคัญด้านต่างๆที่ดำเนินไปด้วยความราบรื่นและแนบชิดยิ่งขึ้นปัจจุบันสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาประกอบด้วยสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละห้าปีโดยมีนายมูฮัมหมัดชาฮาบุดดินเป็นประธานาธิบดีและเชคฮาซินาเป็นนายกรัฐมนตรี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางอโนชาชีวิตโสพลประธานศาลฎีกานางผู้พิพากษาประจำศาลรุ่นที่
ประธานศาลฎีกา รับหน้าที่
เจ็ดสิบเจ็ด และนางสาวจุฑารัตน์สิทธิยากรผู้ช่วยผู้พิพากษารุ่นที่ เจ็ดสิบหก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในการนี้นายเกรียงไกรจัญญามั่นเลขาธิการสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมและนายธานีสิงหนาถเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยโอกาสนี้ได้พระราชทานพระราชดำรัสเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ความยุติธรรมนั้นเกิดขึ้น ได้ด้วยใจที่ยุติธรรม ผู้ที่จะสามารถอำนวยความยุติธรรมได้ ต้องมีใจที่ซื่อตรง สุจริต ยึดมั่นในเหตุผล มั่นคงในความจริง และเที่ยงตรงเป็นกลาง ไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงไปด้วยอคติต่างๆ ท่านทั้งหลาย กล่าวคำปฏิญาณไว้แล้ว จึง จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษา และอบรมจิตใจ ให้สุจริตยุติธรรม อยู่เสมอ แต่ละคนจะได้สามารถปฏิบัติหน้าที่ให้สำเร็จ ผลเป็นประโยชน์ ต่อประเทศชาติ และแก่ประชาชน สมดังคำปฏิญาณที่ให้ไว้อย่างแท้จริง
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญนำนายสุเมธรอยกุลเจริญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในการนี้นายสุทธิรักษ์ทรงศรีวิไลเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยโอกาสนี้ได้มีพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นศาลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับหลักในการปกครองประเทศ
ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในด้านกฎหมาย และมีประสบการณ์ในการทำงาน มามาก เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติหน้าที่ ได้ เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อท่านได้มา ถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วย่อมเป็นการแสดง ความตั้งใจ อันแน่วแน่ ที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อประเทศชาติและประชาชน จึงขอให้ท่านรักษาคำปฏิญาณที่ให้ไว้อย่างเคร่งครัด และยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน เป็นเป้าหมายสูงสุด
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายวรพจน์วิศรุพิษประธานศาลปกครองสูงสุดนำตุลาการศาลปกครองสูงสุดและตุลาการศาลปกครองชั้นต้นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในการนี้นายประภัส ตันสุวรรณนนท์เลขาธิการสำนักงานศาลปกครองและนายจำนงถาวรวิสิทธิ์รองเลขาธิการสำนักงานศาลปกครองร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
การพิจารณาคดีปกครองนั้น ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจ หลายอย่าง นอกเหนือจากความรู้ทางกฎหมายแล้ว ยังต้องมีความเข้าใจในเรื่องการเมือง การปกครอง การบริหารราชการแผ่นดิน การดำเนินงานขององค์กรต่างๆและดำเนินชีวิตของประชาชนด้วย ทุกท่านแม้จะเป็นผู้ใหญ่ แต่ก็ยังต้องเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ในทุกด้านให้ก้าวหน้าขึ้นอยู่เสมอและนำมาใช้ ประกอบการพิจารณา ตัดสินคดี ความที่เกิดขึ้น เพื่อประชาชนจะได้รับความยุติธรรม และปฏิบัติราชการรวมทั้งการบริหารองค์กรต่างๆจะได้มีบรรทัดฐานที่ถูกต้องแท้จริง ถ้าทำได้การบริหารกิจการของบ้านเมือง ก็จะดำเนิน ไปด้วยความเรียบร้อย และเป็นธรรม ซึ่งนำมาซึ่งความผาสุกมั่นคงในชีวิตของทุกคนสืบไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธรานุสรณ์หกสิบพรรษาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ห้าสิบมีระเบียบวาระอาทิผลการสรรหากรรมการสภาสถาบันผู้ทรงคุณวุฒิแทนชุดปัจจุบันที่จะครบวาระรายชื่อผู้ขออนุมัติทุนการลาศึกษาต่อของบุคลากรสถาบันสายวิชาการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การอนุมัติผลการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์สาขาพยาบาลศาสตร์รายงานผลการดำเนินงานสภาวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางการขับเคลื่อนของสภาวิชาการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การขออนุมัติหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการพยาบาลสาธารณภัยหลักสูตรใหม่การขออนุมัติปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุและสาขาวิชาการพยาบาลเด็กประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถาบันกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลา หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวัดมกุฏกษัตริยารามในการสวดพระอภิธรรมศพนายสุนาถบุญนาคซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ เจ็ดสิบ ปี หก เดือนนายสุนาถบุญนาคเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นบุตรของนายทอกับนางทิติบุญนาคในวัยเด็กเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลและโรงเรียนเทพศิรินทร์สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงด้านการทำงานดำรงตำแหน่งประธานบริษัทปริษัทจำกัดด้านครอบครัวสมรสกับนางกรองใจบุญนาคนามสกุลเดิมยิ่งเจริญมีบุตรสองคนนายสุนาถบุญนาคเคยถวายงานใต้เบื้องพระยุคลบาทคราวเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสเป็นการส่วนพระองค์
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ประทานพระวโรกาสให้นายกสภามหาวิทยาลัยพิบูลสงครามเฝ้าถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จออกณห้องรับรองอาคารศูนย์ปฏิบัติการกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ประทานพระวโรกาสให้นายโอภาสเขียววิชัยนายกสภามหาวิทยาลัยพิบูลสงครามพร้อมคณะผู้บริหารและคณาจารย์เฝ้าถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพัฒนาชุมชน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงนำความรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยที่ทรงศึกษาค้นคว้ามาประยุกต์ใช้กับการพัฒนาชุมชนยังประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติทรงอุทิศพระองค์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาศาสนสถานศิลปวัฒนธรรมดนตรีพื้นบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างต่อเนื่องอาทิทรงอุปถัมภ์วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ทรงเป็นประธานคณะผู้ออกแบบพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีทรงบูรณะวัดผาลาดจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นศูนย์รวมใจแก่พุทธศาสนิกชนทรงเป็นประธานจัดสร้างพิพิธภัณฑ์เวียงท่าการจังหวัดเชียงใหม่ด้วยทรงเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนโดยให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางสู่การขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนอย่างสร้างสรรค์และยั่งยืนนอกจากนี้ทรงก่อสร้างกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เพื่อช่วยเหลือสาธารณกุศลและมีพระดำริจัดตั้งโครงการบ้านกู้ภัยร่วมใจสิริภาเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยตลอดจนประทานถุงยางชีพแก่ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆด้วยพระกริยกิจและจริยวัตรอันงดงามจึงทรงเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนมาโดยตลอด
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พระบรมราชานุสาวรีย์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมจุดธูปเทียนถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยทรงเป็นวีรกษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถและทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านการรบทรงทำศึกสงครามมาตลอดพระชนชีพโดยทรงทำสงครามยุทธหัตถีบนหลังช้างกับพระมหาอุปราชาจนได้รับชัยชนะ ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยมีการจัดงานรัฐพิธีซึ่งมีหน่วยงานต่างๆร่วมวางพวงมาลาเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสถือดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่ ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจโทมูฮัมหมัดฟาวซีซาที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนซุ่มยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรศรีสาครจังหวัดนราธิวาสขณะรักษาความปลอดภัยคณะกรรมการตรวจสอบความพร้อมการขออนุมัติการขออนุญาตจัดตั้งโรงเรียนศรีตืองอวิทยาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่สิบตำรวจโทมูฮัมหมัดฟาวซีและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันและพระราชทานสิ่งของแก่สถานสงเคราะห์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตสุขอนามัยและโภชนาการที่ดีของเด็กเยาวชนผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสในสถานสงเคราะห์โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญอาหารพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเวชภัณฑ์ทางการแพทย์มอบแก่เด็กผู้พิการและเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกวีรศักดิ์อ๊อกกังวานเชิญอาหารกับสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้พิการและเจ้าหน้าที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชายอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีจำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า คน ส่วนที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตำรวจโทมณฑลทันบุญนาคเชิญอาหารพระราชทานกับสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้พิการและเจ้าหน้าที่จำนวนห้าร้อยสองคนและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายไพศาลล้อมทองเชิญอาหารพระราชทานกับสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่เด็กและเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีจำนวนสองร้อยเจ็ดสิบสี่คน
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สี่ ที่อาคารสิริภักดีธรรมวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สี่ซึ่งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยร่วมกับองค์การเผยแผ่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารจัดขึ้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อสร้างโอกาสการเทศนาธรรมแก่พระภิกษุทั่วประเทศในการสร้างมาตรฐานการเผยแผ่พระธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแก่เด็กเยาวชนและประชาชนในการสืบทอดพระพุทธศาสนารวมทั้งส่งเสริมและกระตุ้นให้วัดและสำนักเรียนทั่วประเทศได้สร้างสรรค์กระบวนการเรียนการสอนเทศนาวิธีและพัฒนาศักยภาพของพระภิกษุ โดยมีพระสงฆ์สมัครเรียน สองร้อยหกสิบเอ็ด รูป ผ่านการสอบข้อเขียนสัมภาษณ์ เจ็ดสิบสาม รูป ส่วนใหญ่ได้จาริกสั่งสอนประชาชนในรูปแบบของการเทศนา ปาฐกถา อภิปราย บรรยาย หรือเทศปุจฉาวิสัชนา ให้ดวงตาแก่สังคมทั้งในและต่างประเทศ มีผลงานอันเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง โดยการฝึกอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถึง เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบ่งเป็น สาม ภาคการเรียนได้แก่ ภาคเจริญจิตตภาวนา ภาควิชาการและภาคปฏิบัติซึ่งได้กราบอาราธนาและเชิญผู้ทรงคุณวุฒิมาเป็นวิทยากรทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติตลอดหลักสูตร วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารเป็นสำนักเทศนาที่เด่นดังมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นโดยมีการเทศนาลีลาสาลิกาป้อนเหยื่อซึ่งมีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นที่ชื่นชมนิยมยกย่องของประชาชน
พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเป็นวันที่สอง พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาโดยในวันนี้ได้รับฟังการบรรยายการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยด้านกิจการนักศึกษาจากผู้บริหารทั้งระดับมหาวิทยาลัยและคณะเพื่อยกระดับและส่งเสริมหนุนทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควบคู่กับความรักความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏและความเป็นชาติไทยรวมทั้งการอำนวยความสะดวกด้านการบริการและสวัสดิการแก่นักศึกษาเพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคในมหาวิทยาลัย พร้อมกันนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏนับแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันและรับฟังความคิดเห็นจากคณาจารย์บุคลากรของมหาวิทยาลัยกว่า หกร้อย คน โดยในช่วงบ่ายได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้นำนักศึกษาแต่ละคณะในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาและยกระดับการจัดกิจกรรมนักศึกษาให้ตรงกับความต้องการของภูมิสังคม
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อจังหวัดตาก พลเอกกัปนาถ รุจิตองคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงไปติดตามการดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งแรกในรัชสมัยซึ่งดำเนินงานสืบสานรักษาต่อยอดแนวทางพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตชาวไทยภูเขาเผ่าปกากยอ ยี่สิบห้า หมู่บ้านมุ่งแก้ไขปัญหาความยากจนการปลูกฝิ่นและฟื้นฟูระบบนิเวศด้วยการปรับเปลี่ยนการทำเกษตรสู่การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมส่งผลให้ปัจจุบันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรกรมีรายได้รวม สองจุดสาม ล้านบาทพร้อมกันนี้ได้ตรวจพื้นที่การดำเนินงานอาทิและอเนกประสงค์รวมใจภักดีที่ใช้ประโยชน์ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉินอาคารรวมใจภักดีภูมินทร์ที่รับรองคณะศึกษาดูงานศูนย์การเรียนรู้ศิลปหัตถกรรมบนพื้นที่สูงจุดรวบรวมงานหัตถกรรมชนเผ่าและสถานที่ฝึกอบรมการทอผ้าแก่สตรีปกากยอในพื้นที่รวมทั้งสุขศาลาโครงการหลวงเลอตอให้บริการการแพทย์พื้นฐานแก่ชุมชนโดยพยาบาลวิชาชีพนักวิชาการสาธารณสุขและอสมน้อยหลังจากเปิดให้บริการมาหนึ่งเดือนมีผู้เข้าใช้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป หนึ่งร้อยสามสิบหก คนโรคที่พบมากคือโรคระบบทางเดินหายใจระบบกล้ามเนื้อระบบทางเดินอาหารระบบผิวหนังและโรคตา
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราชวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอนำเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ มหาราชแห่งนักรบ หลักชัยแห่งเหล่าทัพ ราชอาณาจักรมั่นคง
วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคต และเป็นวันที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งนักรบผู้ยิ่งใหญ่ และทรงเป็นจอมทัพผู้เข้มแข็ง ต้นแบบของเหล่าทหารหาญแห่งกองทัพไทย ทรงใช้พระอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถ และความชำนาญในตำราพิชัยสงครามของพระองค์นำกองทัพไทยเข้ากอบกู้เอกราชและอิสรภาพ จากข้าศึกศัตรูผู้รุกรานจนได้รับชัยชนะ พื้นแผ่นดินกลับฟื้นคืนความสงบร่มเย็น โดยทรงทำนุบำรุงบ้านเมือง ให้เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน ปราศจากศึกสงครามเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ด้วยพระราชปรีชาญาณแห่งองค์พระมหากษัตริย์เจ้าทุกพระองค์ที่ทรงดำรงความเป็นเอกราชความเป็นปึกแผ่นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมาตลอดทุกยุคทุกสมัยอย่างยิ่งยวดเพื่อทำรงไว้ซึ่งอธิปไตยแห่งราชอาณาจักรไทยอย่างมั่นคงซึ่งนับจากอดีตจนถึงปัจจุบันสถาบันพระมหากษัตริย์ถือเป็นเสาหลักอันสำคัญของชาติที่คุ้มครองรักษาและเกื้อกูลแผ่นดินให้มีความสงบร่มเย็นมาช้านานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีจนล่วงมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ทรงมีพระราชศรัทธาในพระราชจริยวัตรและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้ทรงเป็นดั่งสมเด็จพระบูรพกษัตริยาธิราชและบูรพาจารย์แห่งราชอาณาจักรไทย ทรงเป็นต้นแบบแห่งพระมหากษัตริย์ผู้เข้มแข็งกล้าหาญเด็ดเดี่ยวฝ่าฟันอุปสรรคทั้งยามศึกสงครามและทรงมุ่งมั่นในการทำนุบำรุงบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขอย่างมั่นคง หากแต่ในปัจจุบันนี้พระมหากษัตริย์มิทรงต้องนำกองทัพทำการรบเพื่อรักษาชาติบ้านเมืองไว้เหมือนอย่างในอดีตแล้วก็ตาม แต่สถาบันพระมหากษัตริย์ยังทรงมีความสำคัญต่อประเทศชาติอย่างมั่นคงและลึกซึ้งด้วยพระทรงไว้ซึ่งความเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติทรงยังประโยชน์สุขให้แก่ประสบกนิกรในทุกด้าน ซึ่งนับตั้งแต่การเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานในสมเด็จพระบรมชนกนาถทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนาต้นแบบแห่งความดีซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ได้สืบทอดเจตจำนงในการปกปักรักษาบ้านเมืองและอาณาราษฎรอย่างต่อเนื่องโดยสมบูรณ์ ดังนั้นในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนของทุกปีอันเป็นวันคล้ายวันสวรรคตและเป็นวันที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี้ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นวันที่ระลึกถึงวีรกษัตริย์และบรรพบุรุษไทยเพียงอย่างเดียวยังถือเป็นวันที่สำคัญของปวงชนชาวไทยที่จะหลอมรวมใจกันให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวได้พึงระลึกเสมอว่า กว่าจะได้เป็นราชอาณาจักรไทยที่ดำรงไว้ซึ่งเอกราชและอิสรภาพของบ้านเมืองมาได้นั้นเพราะด้วยความเสียสละของพระมหากษัตริย์กับประชาชนได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวจึงเกิดเป็นความรักความสมัครสมานสามัคคีนำพาประเทศมาสู่ชัยชนะมาจนถึงวันนี้หากแต่เพียงนับจากนี้ปวงชนชาวไทยต้องพร้อมใจกันร่วมกันสร้างความรักความสามัคคีก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงก็จะสามารถนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศไทยได้อย่างทัดเทียมนานาประเทศโดยสมบูรณ์แบบในยุคแห่งการพัฒนาที่ไม่มีวันสิ้นสุด